ก็วันนี้พี่ก็ออกเป็น paper สาม คิว Wrap Up นะครับของกลุ่มสินเชื่อรถบรรทุกนะครับที่เรา cover อยู่เนี่ยก็มี สาม ตัวก็คือ เอ เอส เค ธานี แล้วก็ Micro นะครับ กำไร สาม คิว สองสี่ เนี่ยสามตัวเนี่ยออกมารวมกันก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างไม่ดีนะครับกำไรออกมาอยู่ที่ เจ็ดสิบหก ล้านบาทก็เป็นภาพลดลงค่อนข้างเยอะเลย เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วก็แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
year on year ก็หลักๆเนี่ยผมว่า สาม ตัวเนี่ยเหตุผลเหมือนกันเลยก็คือ asset quality เนี่ยแย่ลงมาค่อนข้างเยอะสินเชื่อใหม่ปล่อยน้อยลงแล้วก็ขาดทุนรถยึดที่เข้ามามากขึ้นนะครับ ก็เป็นเหตุผลที่กดตัวกำไรลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ โดยพอร์ตสินเชื่อนะครับรวมกันสามตัวเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาทนะครับก็ยังเป็นภาพลดลงอยู่ สามเปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year ก็สะท้อนภาพการปล่อยสินเชื่อใหม่ที่น้อยนะครับเพราะว่าบริษัทก็มีการการระมัดระวังมากขึ้นในการปล่อยตัวสินเชื่อใหม่เพื่อคุม asset quality ต่อไปลงมาดูราคารถบรรทุกมือสองนะครับที่ทางแบงก์ชาติรายงานเนี่ยเราก็เห็นภาพที่มันเป็นการลดลงต่อเนื่องนะครับติดกันมาห้าเดือนแล้ว ก็ตอนนี้ดัชนีราคารถบรรทุกมือสองนะครับเดือนล่าสุดตุลาคมเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดห้า นะครับก็เป็นภาพลดลง สี่เปอร์เซ็นต์ month on month สิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็เป็น all time low นะครับเท่าที่แบงก์ชาติเขารายงานมา ก็อันนี้ผมว่าหลักๆก็มาจากตัว demand รถบรรทุกนะครับที่มันยังไม่ได้ฟื้นนะครับก็ตามภาวะเศรษฐกิจที่กิจกรรมทางเศรษฐกิจมันยังไม่ดีขึ้นมานะครับภาพรับเหมาก่อสร้างก็ยังไม่ดีนะครับงานก่อสร้างเนี่ยมันเพิ่งเริ่มกัน ก็ตอนนี้เราเห็นไซน์ที่ดีขึ้นแล้วแหละแต่ว่าที่ผ่านมาจากงบไตรมาสสามเนี่ยมันก็ไม่ดีนะครับ
อืม
ก็แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ supply รถที่ค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้รถยึดรวมกันทั้ง sector เนี่ยก็อยู่ค่อนข้างเยอะมากเลยมันมันบวมขึ้นมาตลอดแล้วก็ยังไม่ได้มีการขายออกมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าตัวราคารถมือสองเนี่ยที่เป็นตัวรถบรรทุกเนี่ยก็ยังน่าจะยังถูกกดดันต่อเนื่องนะครับ ถามว่ามองไปข้างหน้าเนี่ยเป็นยังไงไตรมาสสี่เนี่ยเรามองว่างบน่าจะยังออกมาไม่ดีอยู่นะครับเพราะว่า ดูแล้ว demand เนี่ยมันก็ไม่ได้ pick up เยอะขนาดนั้นนะครับแล้วก็ราคารถมือสองที่ทางแบงก์ชาติเขารายงานมาเนี่ยตุลาคมเดือนแรกก็มาก็ไม่ดีแหละก็คิดว่า เดือนที่เหลือเนี่ยมันก็ยังคงไม่ดีต่อเนื่องนะครับ ก็อันนี้เราคิดว่างบไตรมาสสี่เนี่ยยังไม่ดีอยู่ แต่ถามว่าจะดีขึ้นตอนไหนก็คือปีหน้านะครับเรามองน่าจะเป็นไตรมาสสองของปี สองพันยี่สิบห้า นะครับที่จะเห็นการ pick up demand ที่มันดีขึ้นจริงๆนะครับจากฝั่งเกษตรกรเนี่ยก็มี ผลผลิตทางการเกษตรที่มากขึ้นนะครับจากปีสองสี่ที่มันโดนแล้งของเอลนิโญไป ปีสองห้าเนี่ยเอลนิโญก็ดูหมดแล้วนะครับก็กลายเป็นลานิญาแทน อีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งรับเหมาก่อสร้างนะครับที่ผม cover หุ้นกลุ่มรับเหมาอยู่เหมือนกันเนี่ยก็เห็นว่างานก่อสร้างใหญ่ๆเนี่ยมันมาแล้วนะครับ แล้วก็ดูแล้วเนี่ยการก่อสร้างเนี่ยมันจะเริ่มที่จะหนักๆเลยเนี่ยคือช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ต้นปี ก็จะเห็นทั้ง รถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับที่ตอนนี้เขาเจาะอุโมงค์กันแบบเต็มที่แล้วเครื่องจักรลงกันโอ้เต็มเต็มใต้ใต้กรุงเทพไปหมดแล้วก็จะมี
อืม
demand ในการใช้พวกเหล็กพวกปูนค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ตัวรถรถไฟฟ้าสายสีส้มก็อนุมัติไปแล้วเซ็นไปแล้ว เบมเนี่ยกำลังเตรียมอยู่นะครับแล้วก็เตรียมให้ช.การช่างสร้างก็ไทม์ไลน์เนี่ยคือสร้างต้นปีหน้านะครับก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยอีกอันหนึ่ง แล้วก็มีอีกสองงานใหญ่ๆนะครับก็มีทางด่วนจากจตุโทษลำลูกกาอันนี้ก็ของทางอิตาเลียนไทยก็ก็มาเหมือนกันแล้วก็ทางคู่อ่าขอนแก่นอ่าขอนแก่นหนองคายก็อันนี้ก็มามาเช่นกันนะครับก็คิดว่าภาพรับเหมาก่อสร้างเนี่ยที่มันเป็นตัวที่มัน
อืม อืม
weak แล้วก็กดดันตัว demand รถบรรทุกไปค่อนข้างเยอะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มันก็จะฟื้นขึ้นมานะครับโดยปริมาณรถบรรทุกที่เกี่ยวข้องกับงานก่อสร้างเนี่ยถ้าเกิดไปดูของ เอ เอส เค ธานีแล้วก็ไมโครเนี่ยมันจะอยู่สักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งไอ้ตัว ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจริงๆก็คือตัวที่มันไหลไปเป็น เอ็น พี แอล ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นผมว่าภาพ เอ็น พี แอล ปีหน้าเนี่ยมันก็จะดีขึ้นนะครับแล้วก็ demand จะดีขึ้น แต่โดยรวมนะครับเราก็ใส่พวก factor พวกนี้เข้าไปใน ประมาณการหมดแล้ว ก็ดูแล้ว valuation ก็ยังดูไม่ค่อยน่าสนใจนะครับเราก็มีการปรับคำแนะนำลงของ sector เนี่ยจาก neutral เนี่ยเป็น negative นะครับ ยังคงคำแนะนำขาย
อืม
เอ เอส เค แล้วก็ Micro แล้วก็ถือธานีตัวเดียวครับ
โอเค พีคครับ เข้าใจว่า sector นี้แบบ มัน เรื่องจริงๆไม่ใช่แค่รถบรรทุกเนาะ ทุกรถเลยตอนนี้ โอ้โหมัน
ใช่ รถยนต์ด้วย
มันดิ่งมากอ่ะ คือมัน มัน มันดิ่งมากเลยอ่ะ คือเหมือน เหมือนอสังหาจีนเนี่ย ลบสามสิบ ลบสี่สิบ ลบสามสิบ มาแบบ สองสาม ปีติดต่อกันแล้วเนี่ยนะครับ ถามพีคนิดนึง คือเข้าใจนะตอนนี้คือเรายังไม่ได้แบบคอแบบบู๊มากนะ ว่ามันจะเริ่มฟื้นนะแต่พีคคิดว่าจุดแบบ
อืม
bottom คืออันนี้ก่อน ผมใช้คำว่าใครที่เป็นเหมือนแบบนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ต่ำเนี่ย แน่นอน sector นี้ยังดูไม่ค่อยเหมาะ
<chuckles> ใช่ครับ
แต่ถ้าใครคิดว่ารับความเสี่ยงได้สูงมากที่สุดเลยอะ แล้วคิดว่าแบบ โอ้โห เฮ้ย หุ้นลงมา เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะ แล้วก็อยากได้แบบ
อืม
Contrarian Play อย่างเงี้ย พีคมีไอเดียมุมมองไหมว่า
ครับ
เฮ้ย ถ้ารับความเสี่ยงได้สูงจริงๆนะ หลังงบไตรมาสสี่ออก งบปีออกเนี่ย น่าจะเริ่มกลับเข้ามาบ้างไหม หรือพี่คิดว่ายัง ถ้ายังก็บอกยังได้เลยนะ
อืมอ่าจริงๆผมว่าถ้าเกิดเล่นเป็นเหมือน sentiment play นะครับไม่ได้ดู fundamental มากนักเนี่ยผมว่าปีหน้าเนี่ยกลับมาได้เพราะว่าดูแล้วเนี่ยมันจะ bottom out ประมาณช่วงอ่าไตรมาสไตรมาสสี่หรือไตรมาสหนึ่งนะครับปีหน้าอ่าไตรมาสสี่
อืม
สองสี่หรือไม่ก็ไตรมาสหนึ่ง สองห้าก็คิดว่า
อืม
อันเนี้ยมันคงไม่แย่ไปกว่านี้แล้วเพราะว่าด้วยภาพเศรษฐกิจอ่า จี ดี พี forecast นะครับ อ่า demand รถบรรทุกที่เป็นเรื่องของฝั่งเกษตรกรเราก็เห็นชัดนะครับว่าว่ามัน correlate กันค่อนข้างเยอะ ระหว่างลานีญากับตัวผลผลิตทางการเกษตรที่มากขึ้นแล้วก็ correlate กับตัว demand รถบรรทุกด้วย ภาพรับเหมาเนี่ยผมว่าชัดเจนนะครับว่ามันดีขึ้นจริงฝั่งพี่ทิพย์ พวกวัสดุก่อสร้างก็ขายดีขึ้นเยอะที่เราตามมาเนี่ยก็คิดว่ามันน่าจะ
อืม
bottom out แล้วจริงๆถ้าดูเป็น sentiment play ผมว่าเข้ามาได้ถามว่าเข้าตัวไหนผมว่าตัวที่ดูปลอดภัยสุดก็คือธานีนะครับที่เรายังคงคำแนะนำถืออยู่เนี่ย
อืม อืม
ก็ดูแล้วเป็นตัวที่มี potential สุดนะครับ ดี อี ไม่เยอะรถยึด
อืม
เทียบกับ total port ก็ไม่เยอะ เอ็น พี แอล ก็น้อยสุด ก็อันนี้ผมว่าเป็นตัวที่จะกลับเข้ามาเล่นได้แต่อย่าง เอ เอส เค เนี่ยผมว่าเขายังมีประเด็นเรื่องรถยึดเขาที่ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับก็ต้องใช้เวลาในการเคลียร์พอร์ตที่ที่มากกว่านะครับแล้วก็ไมโครเนี่ยก็มีประเด็นเรื่องสภาพคล่องนะครับที่ตอนนี้เขาก็อาจจะตึงๆหน่อยเพราะว่าก็ต้องมีการเปลี่ยนเขาเขาก็บอกแผนชัดเจนนะครับว่าเปลี่ยนกลยุทธ์เป็น คุม liquidity แล้วก็คืนหุ้นกู้แล้วก็พยายามปล่อยน้อยลงอันนี้ผมว่ามันก็อาจจะไปเล่นเป็น growth ได้ค่อนข้างยากกว่านะครับก็เลยคิดว่า ถ้ารับความเสี่ยงได้เล่น sentiment play กลับมาธานีดีกว่าครับ